สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
ก็คือ น้องๆเนี่ยแบบว่าวาดรูปอะค่ะเดี๋ยวทีหลังเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เขาจะแต่งเรื่องตามรูปที่เขาวาด
ในสิ่งที่เขาวาดทั้งหมดเนี่ยแหละครับในตามถนนเส้นนี้
ใช่ ใช่ ก็คือแบบว่าเป็นกิจกรรมแนวคิดสร้างสรรค์นะคะ
ครับ ขอไปวาดตรงนู้นสักนิดสักหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ก็ลองเทียบดูว่าน้องน้องกับพี่คุณออฟเนี่ย แบบสรุปกันยังไงแตกต่างกันไหม
จากการสังเกตแล้วเนี่ยดูท่าแล้วเด็กที่นี่เนี่ยอนาคตไกลจริงๆครับมีแววเรียกงี้เรียกมีแวว จิตรกรรมฝาผนังโรงเรียนแน่นอน
เขียนชื่อไว้ พี่อุ้ย
ใครอยากฟังพี่ออฟเล่านิทานบ้าง แต่ก่อนที่พี่ออฟจะเล่านิทานนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นละครกันก่อนสักเรื่องหนึ่ง ใครอยากเล่นละครกับพี่ออฟบ้าง ทุกคนเลยละครเรื่องนี้ชื่อว่า มนรัก แห่งท้องทะเลท้องทะเลมีปลาอะไรบ้าง ให้บอกชื่อปลาไม่ได้ให้บอกชื่อเขา ไม่ได้ถามว่าพี่เขาหมาเหมือนอะไร
ตรงนั้นมีปลาการ์ตูนแสนโลรอไหมรอไหม
ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูน
แล้วอยู่ๆก็มีผีเสื้อแสนสวย สวยไหมสวยไหม ไม่เป็นไรแต่พี่คิดว่าพี่สวยแล้ว
ใครเชื่อบ้างว่านี่แม่กันนี่ลูกเนี่ย ตัวใหญ่
ไก่พันเขาปลาการ์ตูนไม่เรียกลูกปลาตีนบ้างเหรอ
เอาปลา
เอาปลาขาวปลา
เอาปลาการ์ตูน ปลากระตีนมานี่แล้ว
ค่ะแล้วครอบครัวนี้ก็อยู่กันอย่างมีความสุขฉันเป็นยอดมนุษย์ ฉันเป็นอุลตร้าแมน ฉันมาดแมนแต่ว่าฉันเป็น
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นะ แหมกำลังจะพูดเลยนานนานนานจนจำไม่ได้แล้วอ่ะจบ มีสุนัขขี้เบื่ออยู่ตัวหนึ่งเบื่อไม่อยากเป็นสุนัขแล้วนึกถึงพระอินทร์นี่พระอินทร์หล่อไหมครับ
อย่างแรกเลยอะค่ะ น้องๆต้องได้รับความสนุกก่อน คือเด็กๆเนี่ยอยู่ๆจะไปให้เขาแบบว่าได้วิชาความรู้แบบวิชาการเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้น้องเกิดความเบื่อหน่ายอย่างแรกเลย ต้องให้เขาสนุกกับการที่จะเริ่มอ่านหนังสือก่อน พอเขาเริ่มสนุกแล้วเนี่ย เขาก็อยากจะทำอีกทำอีกต่อไป มันก็จะเป็นนิสัยเขาไปเรื่อยๆ คือ ต่อไปในอนาคตพอเขาโตขึ้นหนังสืออะไรที่ไม่สนุกเขาก็สามารถที่จะอ่านได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือทางเราแบ่งกลุ่มน้องๆ เป็นกลุ่ม เล็กๆ 5 กลุ่ม แล้วก็ให้พี่กลุ่มเนี่ยมาช่วยน้องๆทำกิจกรรม ก็คือว่าเดี๋ยวจะออกไปเล่านิทานให้กลุ่มที่เหลือฟังทีละกลุ่มอะค่ะ ก็คือตอนนี้เรากำลังซ้อมกันอยู่ ว่าเราจะเล่านิทานเรื่องนี้แล้วเราก็เดี๋ยวจะซ้อมว่าใครเป็นอะไรในบทสู้ไหมพวกเรา
เฮ้ยทำดีๆนะเพราะพี่จะให้เขียนชื่อไว้ข้างหลังแผ่นหลังด้วย อ๋อกลุ่มนี้นะคะก็จะทำนิทานภาพนะคะ ซึ่งทำเป็น pop-up อะค่ะ ตรงนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ ต่อจินตนาการนะคะจากสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่เขามีอยู่แล้วเขาอยากจะให้มีอะไรเขาก็จะผสมผสานความเป็นจริงเข้าไปด้วย
หนังสือเล่มนี้นะคะ เราเพิ่งจะทำกันมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เป็นหนังสือ pop-up ค่ะ ที่เด็กโตนะคะ ช่วยกันทำนะคะ
ก็มีเด็กเล็กด้วยนะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จกันเมื่อวานนี้ค่ะ ก็นี่ก็คือรูปแบบของที่เราทำกันมาเมื่อวานนะคะ
ค่ะเป็นหนังสือ pop-up นะคะ เป็นนิทานนะคะ ให้คติสอนใจนะคะ แก่เด็กๆ ชื่อเรื่องปลาวาฬขี้โมโหค่ะ
หาวิธีช่วย เพื่อนอยู่ตรงนี้
มุมห้าเนาะทุกคนมัดมุมห้าเรียบร้อยยังของน้องสันสิ
การพับผ้านี้เพื่อให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ รู้จักสิ่งประดิษฐ์สวยงาม
ทำยัง ไหนทุกคนทำเสร็จแล้วโชว์ให้พี่ดูหน่อยแล้ว เยี่ยมมาก พี่เดาว่าคำว่ากะโหลกกะลามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น อันนี้ก็เป็นฝีมือพี่ละใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเก่งมาก
แล้วกิจกรรมต่อไปนี้นะครับนั่นคือกิจกรรมพับกระดาษนะครับสอนเด็กๆพับกระดาษกันนะครับไม่รู้ว่าจะพับเป็นตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็ออฟจะพับเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากไปช่วยเขาทำครับอยากจะรู้ว่าเราจะมีฝีมือพอหรือเปล่าไปชมกันเลยดีกว่าครับ ยุ่งเหยิงวุ่นวายมากครับเพราะตามไม่ทันเพราะตามไม่ทัน ไหนน้องสสิขอลอกหน่อยขอลอกหน่อยโอ้ยสวยเลยสวยเลยนะ ดูพี่ออฟนี่
ก่อนไหม Come on let's